คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ สปอย อี พี ที่สอง นิทรารับบทเป็นนางคณิกาต่อไป โดยมีกัปตันจอห์นสันได้มาซื้อตัวนิทราทั้งที่ต้องเป็นกัปตันเจมส์เนื่องจากโดนขัดขวางเรื่องสินค้า และไม่นานคุณหลวงทุกขราชก็มาแต่สุดท้ายก็ซื้อนิทราไม่ทัน คุณหลวงสงสัยว่าใครเป็นคนซื้อตัวนิทราไป จึงได้ให้คนไปตามสืบ ในเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาเรื่องของคุณหลวงที่ชอบแวะไปโรงแม่แฟงเพื่อหานิทรา แต่บังเอิญคุณแม่คุณหลวงก็มาได้ยินเข้า จึงเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคุณหลวง แต่สุดท้ายคุณหลวงก็ตอบบ่ายเบี่ยงไปนะครับ ตัดมาที่นิทราก็พบว่าตัวเองยังซิงอยู่ เนื่องจากกัปตันจอห์นสันให้นิทราเป็นเพื่อนช่วยดื่ม แล้วสุดท้ายก็ดื่มจนหลับไปนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันนะ นิทราก็ยิ่งคิดค้นนะฮะว่าจะหาวิธีไถ่ตัวเองยังไง เช้าวันรุ่งขึ้นนิทราก็ขอตามเมียนแล้วก็ลำเจียบตามไปซื้อของที่ตลาด ขณะที่เดินนะฮะก็ยังคิดเรื่องหาเงินอยู่ แล้วก็ผุดไอเดียเนี่ยว่าจะขายของที่ตลาด แต่ก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ทำได้แค่คิดนะ ในขณะที่นิทราเดินตลาดก็เกิดเจ็บขานะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้า แต่นิทราไม่มีเงินนะฮะ ลำเจียบจึงตัดสินใจจะซื้อให้นะครับ แต่ก็เงินไม่พอครับ แต่จู่ๆคุณหลวงก็ผ่านมาจึงซื้อรองเท้าให้และคุณหลวงก็ได้รับรู้ความจริงนะครับว่านิทรายังซิงอยู่ครับ ตัดมาที่กัปตันจอห์นสันที่คิดว่าจะไถ่ตัวนิทราเพื่อเอามาเป็นเมียครับ แต่แฝงนะครับก็ปรับราคาตัวนิทราขึ้นมากขึ้นอีกครับ เพราะว่าด้วยความที่เธอค่อนข้างฮอตนะฮะ มีคนแบบสนใจเยอะมากเลย แต่กัปตันจอห์นสันนะครับก็ทำได้แค่วางมัดจำฮะ ก่อนที่เขาจะกลับไปสิงคโปร์และจะนำเงินมาให้อีกนะฮะ เช้าวันต่อมานะครับ นิทราก็ขอไปวัดทำบุญกับแม่แฟงด้วย แม่แฟงก็อนุญาตนะครับให้ไป สุดท้ายนะครับก็บังเอิญพบกับคุณหลวงอีกครับ ในขณะที่ทำบุญนะครับ นิทรานะก็แอบมองคุณหลวงอยู่ไม่ห่างนะครับ เรียกว่ายิ้มไม่หุบเลยนะ แต่ส่วนคุณหลวงนะครับ ก็จ้องนิทราตาไม่กระพริบเลยนะ แต่ไม่พ้นนะครับมีคนแอบใส่ไฟนะ เพราะว่าเห็นผู้หญิงเนี่ยมากับคุณหลวงเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นแฟนกันครับ เธอเนี่ยทั้งสวยแล้วก็ฐานะดี คิดว่าเหมาะกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกครับ ถึงจะอยู่ในวัดนะครับ ก็หนีไม่พ้นว่าต้องมีคนมาหาเรื่องครับ ตามสไตล์หนังละครนะ แต่ก็มีเรื่องที่แบบมันไม่ได้รุนแรงกันมากมายเนาะ แค่ปะทะวาจากันเล็กน้อยนะครับ แม่แฟงนะครับบอกข่าวดีกับนิทรานะว่าไม่ต้องรับงานอื่นแล้ว เนื่องจากกัปตันจอห์นสันเนี่ยขอไถ่ตัวเธอครับ กัปตันจอห์นสันมาหานิทรานะครับ แล้วก็ขอให้นิทราเนี่ยเปิดใจให้เขานะครับ เขาก็พร้อมจะที่จะไถ่ตัวนะฮะ แต่ก็เหมือนว่านิทราเนี่ยก็ยังคิดอยู่นะครับ เหมือนแบบ ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้นอะแบบว่า อืม ก็ยังคิดอยู่ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า แต่คนส่วนมากก็มองว่า เออ ไอ้กัปตันจอห์นสันเนี่ยเป็นคนดีนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับสปอย อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวก็ จะรีบทำเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ ไปหลาย อี พี แล้วนะ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆเลย ยันจบบริบูรณ์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ